สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเย็นอ่ะสวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แม่หมู
อ่า
FC บ่าวเฒ่านะคะ
ครับ
วันนี้แม่หมูมีข่าวดีมาแจ้งแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะอาม่าเพิ่นได้โทรมาหาแม่หมูแล้ว
อืม อ่า
ค่ะมื้อนี้เพิ่นจะปล่อยให้ก่อนจะไปเที่ยวค่ะคุณผู้ชม
อืม นะครับผม ก่อนอื่นนะพี่น้องนะซินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้นะพี่น้องครับตรุษจีน ให้รวยๆเฮงๆ
ค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ
อืม
เอา FC ก็รอกันมาโดน รอกันมาดาน
ค่ะ ถามกันเขามาหลายเนาะค่ะ
บางคน บางคนก็ถามเขามาว่าจะท่านบออามาเพิ่นจะไปเที่ยวก่อนบอนะครับเอาแม่หมูจะต่อสายหามา เพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ
เครื่องเครื่องหมาเพิ่นจะเสียชีวิต
อ่าเพิ่นก็เลยจะ ให้ก่อนนะครับหวยซองนะครับหวยซองเยาวราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับหวยซองอาม่าเยาวราชนะครับเอาแม่หมูกำลัง
ค่ะ
อ่าโทษ
อยู่ที่เยาวราชหนาวไหมคะ
รถติดหน้าดูเลย
เออรถติด
เนาะ
อ่าสวัสดีครับอาม่าครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ เพิ่มเสียงได้ไหมโทรศัพท์ทำไมเสียงเบาจัง
มีแค่นี้หมดแล้ว
อ่าครับ
อืม
สินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้ครับอาม่าครับ
เป็นเป็นพวกจีสิ่งนี้พวกใช่
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
รอรออ่างเปาจากอาม่าอยู่ครับเนี่ย
อาม่าแจกอั่งเปาไหม
<laughs>
อังเปาไม่แจกหรอก
อ่า
อืม
เบาเท่าอีรวยแล้วอีไม่ต้องแจกอังเปา
ยังไม่ ยังไม่รวยครับอาม่ายังไม่รวยครับผม
ค่ะ
งวดนี้แหละอาม่างวดนี้แหละครับผม <laughs> อ่า
อืม
ครับ
น้องหมาเป็นไงบ้างคะอาม่า
ตายแล้ว
โอ
อ่าครับ
้
FC รออยู่นะอาม่านะหวยซอง หวยซองอาม่าได้มาแล้วใช่ไหมครับ
ได้มาแล้ว
อ่าได้มาแล้วสี่คู่เหมือนเดิมใช่ไหมอาม่า
สี่คู่เหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
อ่าตรุษจีนนี้ไปเที่ยวไหนอาม่า
จะไปเมืองจริง
จะไปเมืองจีน
อืม
อ่า
ปล่อยก่อนไปเมืองจีนเลยใช่ไหมคะเนี่ยอาม่า
จะไปทุกปี
ครับเอาไปทุกปีนะอาม่านะ
โอ้ไปทุกปี ค่ะ
ขอให้เที่ยวให้สนุกนะอาม่านะ
ค่ะ
อืม ครับ
ไปหาอากงอาม่า
ครับ อืม
อืม ค่ะ
อืม
วันนี้ได้ตัวไหนคะ
งวดนี้
ครับ
เลขวิ่งได้สูงกับหนึ่ง
วิ่งวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับผม วิ่งศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมอาม่า
จ้า
อ่า เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะครับผม
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
วิ่งศูนย์กับหนึ่งงวดนี้วิ่งศูนย์กับหนึ่งครับ
ค่ะ
หวยซองนี้เป็นบนอย่างเดียวใช่ไหมครับอาม่า
อะโบอย่างเดียว
อ่า บนอย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ เด่นตัวไหนครับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยอาม่า
มีห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่ง
มีห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
สามหนึ่ง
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 ค่ะ
ครับผม
สี่คู่เนาะ
สี่คู่
ค่ะ
ครับ หลักศูนย์นี่ไม่ได้จับเลยอาม่าหลักศูนย์เนี่ย
หลักศูนย์ไม่รู้อีไม่ได้ให้มานี่ อีให้แบบนี้
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อีให้แบบนี้มา
ครับผม
ค่ะ
เพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่เอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า FC ก็รออยู่นะอาม่านะ FC ก็กลัวอาม่าไปเที่ยวก่อน
ก็เลย ก็เลยรีบบอกอีแม่หมู
ครับ
เพราะเดี๋ยวอาม่าก็ไม่อยู่หมาก็ตายเมื่อเช้าร้องไห้ไปหลายรอบ
ค่ะ
อ่า ครับผมอืม
ค่ะเสียใจด้วยนะคะอาม่า
เออ
ค่ะ
อาม่า
แล้ว ที่บ้านอีกสองตัวนน
ครับ อาม่ามีตัวเน้นไหม เน้นทั้งสี่คู่เลยใช่ไหมครับ
เขาไม่เน้นนะเขาก็แล้วแต่คงไหนชอบอันไหนก็เลือกเอาเนาะ
อ่า
ค่ะ
อาม่า ย้ำหลักสิบสูตรของอาม่าให้หน่อยหลักสิบหลักหน่วยบน
หลักสิบหลักสิบหลักหน่วยบนเหรอ
ครับ
ทำไมนะทำไมนะหมายว่าหมายที่
อ่า หลักสิบหลักหน่วยบนของอาม่าที่ให้งวดที่แล้วอ่ะหกนะครับ หลักหน่วยให้สามก็เข้าหกสามหน้าอาม่า
ใช่
อืม งวดนี้
อันอันอันนี้นะ เดี๋ยวอาม่าจะบอกไว้ให้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
อาม่านะได้ได้เลขเข้ามาตั้งแต่มันออกห้า
เอาไว้ข้างล่างก็ได้
ห้าสี่สี่
ครับ
มันให้ห้ากับสองมาเมื่อกล่องนั้นมาห้ามันไปหลักร้อยอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วงวดต่อมามันออกเก้าเจ็ดเก้ามันให้เก้ากับเจ็ดมันมาสองตัวไอ้สี่คู่มันไม่เข้า
อืม ครับผม อืม
ออก
อืม
แล้วพองวดศูนย์หกสามมันให้หกกับเจ็ดมามามาหกอ่ะ
ครับ
เออแล้วงวดนี้มันให้ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม อืม อ่าเอาเดี๋ยวดูหน้าม่านะ แล้วก็หลักสิบอาม่าล่ะครับผม
หลักสิบอาม่าก็อันเดียวกันนั่นแหละหกหกแปดศูนย์สองสาม
หลักสิบหกแปดศูนย์สองสาม
อ่า
ครับ
หลักหน่วยเก้าแปดศูนย์หนึ่งห้า
หลักหน่วยเก้าอ่าเก้าแปดศูนย์หนึ่งห้า
ค่ะ
เออ
อ่า อ่ะอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ของเก่ากับของใหม่นะอาม่านะครับ เห็นชัดไหมพี่น้องเดี๋ยวนะนะครับ
ค่ะ
ผม อ่า อันนี้หวยซองนะครับ จากอาม่านะครับ ผมหวยซองอาม่าเยาวราชนะครับ งวดวันที่ เอาลืมใส่งวดวันที่ท่านผู้ชมนะครับ ผม <laughs> อ่า เดี๋ยวเขียนให้นะพี่น้องนะสิบหกกุมภาหกเจ็ด
ค่ะ
วันนี้ลมแรงหน่อยนะพี่น้องนะ วันนี้ลมแรง
หนาวหนาวนะคะ ที่บ้านอาม่า
ร่อน
ค่ะ
อ่ะนะท่านผู้ชมนี่ครับผม อาม่าจากเยาวราชนะครับผม สี่คู่หน้ามานะ
สี่คู่
ครับ อ่า วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับ วิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่างนะครับท่านผู้ชมอ่าบนอย่างเดียวนะครับบนเป็นบนล่างนะพี่น้องเด้อเป็นหวยซองบนอย่างเดียวนะครับศูนย์กับหนึ่งบนอย่างเดียวงวดที่แล้วหกกับเจ็ดมาหกนะครับสามหกมาหกสามอันนี้หลักสิบหลักหน่วยบนสูตรของอาม่างวดนี้อาม่าให้มาแล้วนะครับแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ อันนี้หวยซองบนนะครับ หวยซองบนสี่คู่นะครับ FC รอ วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้แคปหน้าจอหลักสิบหลักหน่วย ถ้าหลักสิบก็ตรงของอาม่าแปดหน้าม่านะ หลักหน่วยตรงของอาม่าหนึ่งหน้าม่าอาม่าครับ
จ้า
หลักสิบตรงตรงของอาม่ามีแปดกับสามนะครับ เพราะว่ามีแปดหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้ เออเออ
อ่า เอานะครับ แคปหน้าจอหวยซองจากเยาวราชอาม่านะครับ อาม่าจะไปเที่ยววันไหนอาม่า
ไปวันที่สิบสอง
ไปวันที่สิบสองเอาก็เหลืออีกตั้งหลายวัน
โอ้พรุ่งนี้จะไปเอาหมาไปเผา
อ๋อครับผม อืม
ค่ะ
จะเอาหมาไปเผาเราไปรับศพมันที่โรงหมอนุ่น
ครับอืม
โอ้ค่ะ
อาม่าชอบตัวไหนงวดนี้
ว่าเนี่ยเหรอว่าจะซื้อสามตัวแปดเจ็ดหนึ่งชุดเดียว
ครับ อันนี้แปดเจ็ดหนึ่งของอาม่านะ ให้ผมเขียนลงให้ FC ไหม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เอาแล้วแต่เด้อ
แปดเจ็ดหนึ่งใช่ไหมอาม่า
อ่า
อ่าแปดเจ็ดหนึ่งสามตัวนะ
โอ้งวดนี้มีชุดสามตัวด้วย
อ่าอาม่า
ค่ะ
ให้ชุดสามตัวนะครับผม อ่า
แปดเจ็ดหนึ่ง
อาม่าชอบเจ็ดหนึ่งนะครับอาม่า
อ้วนไม่อยากดูมากดูมากคงนู้นกระดับคนนี้กระดับ
<laughs> อ่า อ่าเอา
ความฉลา ไม่เห็นมันพูดเลขดับเลยเห็นมันใส่สูงถึงเก้า
ใส่ทุกตัวใช่ไหมอาม่า
เออ
อืม
มันใส่ศูนย์ถึงเก้ามันไม่บอกเลขดับเลย
อ่า
อ้วเป็นคนหาเลขมาเล่นกองฉลากมันเป็นคงออกนะอาเบาเท่านะ
ครับผม <laughs> สามตัวอาม่าชอบแปดเจ็ดหนึ่งหน้าม่านะ
อืม
อืม อืม
ถ้าสูตรนี้มันหลุดอีกมันไม่เข้า เดี๋ยวให้ ลูกชายอ้วคิด ลูกชายอ้วจบวิศวะมาคิดให้อ้วเนี่ย
อ่า <laughs> อ่า อาม่าบอกว่าถ้าหลุดเดี๋ยวเอาสูตรลูกชายของอาม่าลง <laughs> FC ยิ่งว่าอยู่ มีอาม่ามีอากง เดี๋ยวทีนี้มีลูกชายอาม่านะท่านผู้ชมนะ
ลูกชาย ลูกชายอ้วนมันคิดให้ มันคิดถูกให้อ้วน
อ่า
อืม
โอ
ค่ะ
้
ลูกชายจบวิศวะ
อืม
ปีปีปีที่แล้วนะอ้วนเล่นสามสิบสองตัวอ้วนถูกมาที่ปีหนึ่งยี่สิบสี่งวด
อืม
อ้วนผิดเจ็ดงวดก็อ้วนถูกเลย
โอ้
ครับขอบคุณอาม่านะครับผม
ค่ะ
ครับ เที่ยวให้สนุกนะอาม่านะตรุษจีน
ค่ะ
ครับครับอาม่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาม่าหนูจะรบกวนเท่านี้นะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า เอาท่านผู้ชม
เฮงเฮงปังปังเนาะ
จ้า
ครับผมครับผมเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ อาม่าเพิ่นกะมีธุระแน่เนาะพี่น้องเนาะก็รบกวนเวลาเพิ่นนะครับเพราะว่า FC ก็อยากฟังนะครับหวยซองอาม่าเยาวราชนะครับ เป็นหวยซองบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับผมห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวเป็นชุดที่อาม่าชอบนะครับแปดเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้หลักสิบหลักสิบบน หลักสิบหลักหน่วยบนของอาม่านะครับ จับเอาเด้อนะครับ เป็นสูตรของอาม่า เพราะว่างวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบหกหลักหน่วยสามหกสามตรงๆนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่าง หลักสิบศูนย์หลักหน่วยเก้าศูนย์เก้าก็เข้าล่างนะครับ เอาเนาะพี่น้องเนาะ FC ก็รอคอย เอาขอบคุณแม่หมูนะครับ วันนี้อากาศ
ค่ะ หนาวนะคะ
อากาศกับว่าหนาวเราพี่น้องลมลมแรงหน่อยนะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะพอกัน
ครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ